ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ມາພົບກັບນ້ອງຕຸກໃນຊ່ອງ Saoxamnuea channel ເນາະ. ເຂົ້າມາແລ້ວຢ່າລືມກົດໄລ ກົດ Subscribe ກົດຕິດຕາມນ້ອງຕຸກເດີ້. ມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກຊິໄປຫຼິ້ນເນາະ, ນ້ອງຕຸກຊິໄປຕາດນ້ຳນົວທຸກຄົນ, ໄປກັບໝູ່ອີກສາມຄົນເນາະ. ເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍວ່າ ກ່ອນເຮົາຊິໄປ ເຮົາຊິໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະວ່ານ້ອງຕຸກຊິໄປຮອດຕາດນ້ຳນົວຫັ້ນຈັກໂມງ ແລ້ວຊິໄປຫາໝູ່ຜູ້ເດີລະ ເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ແຕ່ວ່າກ່ອນຊິໄປຫັ້ນ ນ້ອງຕຸກກັບແມ່ພຸດ ແມ່ພຸດຈະໄປໃສ່ນ້ຳເຫຼົ້າເນາະ, ເພາະວ່າມື້ນີ້ຄົບ 7 ມື້ທີ່ເຮົາໜຶ້ງເຫຼົ້າ ເຮົາໝັກເຫຼົ້າມາແລ້ວເນາະ. ແລ້ວມື້ນີ້ເຮົາກໍເລີຍວ່າຊິເອົານ້ຳເຊີ ແລ້ວເຮົາກໍໄປເຊີນ້ຳນຳກັນເລີຍເນາະ. ເຊີນ້ຳທີ່ເຮົາໝັກເຫຼົ້າເນາະ, ເຮົາໜຶ້ງ ຫຼືວ່າເຮົາໝັກມາຄົບ 7 ມື້ແລ້ວເນາະ. ດຽວນີ້ກໍປະມານ 1 ອາທິດເນາະ, ແລະເຮົາເອົານ້ຳເຊີແລ້ວ ອີກ 1 ອາທິດເຮົາກໍຈະໄປສຽວເຫຼົ້າ ຫຼືວ່າໜຶ້ງເຫຼົ້າເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ອີ່ແມ່ວ່າມີດອກໄມ້ບານເດ້ທຸກຄົນ, ດອກໄມ້ຢູ່ໜ້າເຮືອນນ້ອງຕຸກບານໝົດເລີຍສູ່ດອກວ່າຊັ້ນ. ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ. ນ້ຳເຮົາກໍເຕັມແລ້ວ, ໄປຫາແມ່ພຸດກັນ.
ປຸກອະ
ໄປບໍ່ຊີມ
ຄວາມປຸກ ປຸກ
ປຸກນີ້ຫວາ?
ກໍໄດ້
ທຸກຄົນ ມັນກໍປະມານນີ້ນະ, ມັນເປື່ອຍ ມັນອືດຂຶ້ນແລ້ວ ແລ້ວກໍປົກຕໍ່.
ໂອ້ ຄວາມປຸກອະ
ປຸກເອງເຫາະ? <laughs> ມາເຮັດປະມານນີ້ກະໄດ້ກີ່ແກ້ວ?
30-40 ແກ້ວບໍ່?
30-40 ແກ້ວ. ແມ່ເອົາບາຫຼອດກໍໄດ້ມາແທກ
ຊິໄດ້ໄປຊື້ແລ້ວ
ບາຫຼອດແທກລາວ.
ສະນັ້ນແມ່ມີແຫຼະ ຈັກເສຍກໍໄດ້ສະນັ້ນ.
ອໍ
ຖາມເບິ່ງປາສຸ ຄັນມີແລ້ວກໍຢືມເຂົາ. ຖ້າບໍ່ມີແລ້ວກໍໄດ້ໄປຊື້.
ໄປ ອັນນັ້ນລະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໜຶ້ງເຫຼົ້າມື້ວັນເສົາກ່ອນເນາະ ອາທິດກ່ອນເນາະ, ມື້ນີ້ກໍຄົບ 7 ມື້ແລ້ວເນາະ. ເຮົາມາເບິ່ງນຳກັນວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດ ແລ້ວເຮົາກໍຊິເອົານ້ຳໃສ່ເນາະ. ນີ້ ໂອ້ ແຂນເຫຼົ້າແລ້ວເນາະ.
ຂຽນນະ ຄືນັ້ນ ເປື່ອຍແລ້ວ
ເປື່ອຍແລ້ວ. ເຮົາຊິເອົານ້ຳໃສ່. ເຊື່ອເທົ່ານີ້ເນາະແມ່.
ເຊື່ອເທົ່ານີ້ແລ້ວມັນເໝັດ.
<laughs> อีแม่ซิม เป็นแนวเด้อเหรอ หวานบ่ <laughs> แคนลาวทุกคน แคนแท้แคนว่าละ เกือบสิได้เป็นนึ่งแล้วเนาะแม่เนาะ เสื้อหน้ามาอีกกี่มื้อกี่นึ่ง
เสาร์หน้าก็คือ
วันเสาร์หน้าก็นึ่งเนาะ พอดี เปิ้นเอิ้นเสียวเหล้า <laughs> ไปตักน้ำมาก่อนเด้อ ตักน้ำให้แม่พุดก่อน คน ดอกไม้ อีแม่ว่าเอิ้นดอกแก่เนาะทุกคน แต่อยู่บ้านพี่ๆ FC ทุกคนเนี่ย บ้านพี่ๆ FC เอิ้นดอกหยังอันนี้ ดอกอันเด้อนี่ แต่อีแม่ว่าดอกแก่ อันนี้มันเป็นยาเนาะทุกคน ถ้าเฮาอันแบบพลิกคอหรือว่าอันข้อเท้าแพงหั้นนะ เฮาจะเอาอันนี้ไปลน แล้วก็มาเซอคอตีน ข้อมือเฮาที่มันพลิกหั้นเนาะทุกคน คน ดอกไม้เนาะ น้องตุ๊กงามบ่ ดอกไม้ชนิดนี้เป็นยาเนาะ แบบว่าคอเฮานี่พลิกบ่ หรือว่ามันข้นหั้นนะ มันข้นหรือมันแพงหั้นนะ เฮาจะเอาใบอันที่เขียวๆ ของมันหั้นนะ ไปลนไฟ ไปเผาไฟ แล้วก็มาพันใส่ข้อมือข้อตีนเฮานี่เนาะ ข้อมือเฮานี่ เฮาก็ค่อยๆ บิดมันไปเนาะ แบบคล้ายๆ แบบดัดมัน เอาความร้อนดัดมัน แต่มันเป็นยาเนาะ ดอกไม้หั้นเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านพี่ๆ FC หั้นเอิ้นดอกอันเด้อเนาะ ถ้าว่าทุกคนฮู้ชื่อดอกไม้ชนิดนี้ บอกน้องตุ๊กแด่เนาะ น้องตุ๊กอยากฮู้ว่าชื่อมันแปลกๆ แปลกก่อนชื่อที่แม่น้องตุ๊กว่าบ่ มันเป็นดอกไม้ เอิ้นชื่อดอกไม้ดอกแก่เนาะ มื้อนี้มันบานหมดทุกดอกเลย ซุมื้อมันสิบ่บานทุกคน แล้วมื้อนี้น้องตุ๊กก็เซอน้ำเหล้าแล้ว อีก 7 มื้อเฮามาเบิ่งนำกันว่าเฮาสิเสียวเหล้าได้จักแก้ว เมื่อกี้น้องตุ๊กถามแม่ว่าอันเสียวเหล้าได้ประมาณอัน 30 แก้วเลยค่ะ เฮ็ดสองกะซาม สองกะละมังนี่เนาะ ได้ประมาณอัน 30 หรือ 40 แก้วเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ามื้อเสียวแท้มาเฮาสิได้ประมาณนั้นบ่ เฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ แต่ว่าถ้าไปเบิ่งนำกันเนาะ มื้อที่เฮาสิเสียวเหล้าแม่นวันเสาร์อาทิตย์หน้า เฮามีนัดกันเด้อ เฮามีนัดกัน เฮาต้องมาเสียวเหล้า มาเบิ่งน้องตุ๊กเสียวเหล้าเด้อ ว่าน้องตุ๊กสิเฮ็ดเป็นบ่ <laughs> น้องตุ๊กบ่เคยเฮ็ดเนาะ เคยซิมหน่อยหนึ่ง <laughs> เคยซิมหน่อยหนึ่ง บ่เคยซิมหลาย <laughs> แล้วมื้อนี้น้องตุ๊กก็สิไปลิ้นตาดน้ำนัวนำหมู่เนาะ บ่ฮู้ว่าสิเอาอันใดไปกินแด่ แล้วก็สิไปบ่อนใดแด่ ฮู้แต่ว่ามีแผนไปฮอดตาดน้ำนัวเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็สิหนีแม่เที่ยวหนึ่งมื้อทุกคน <laughs> <laughs> หนีแม่เที่ยวก่อนเนาะทุกคนเนาะ ป่นแม่บ่ได้ก็หนีแม่เที่ยวตั๋วเนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็สิได้ลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามน้องตุ๊กเด้อ ขอบใจพี่ๆ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามากดติดตามน้องตุ๊กเนาะ บ๊ายบาย